อะไรจ้าลูก
เป็นหมึกอะไร
130จ้ะ
ไข่หมึก
130
ไหนไม้หนึ่ง
กินโลก
ปลาหมึกตัวเท่าไหร่
โล60จ้ะ เป็นหมึกไข่นะ
อันนี้ปลาอะไรจ๊ะ
60 70ปลาลิวกิวจ้ะ
ปลาริวกิวเอาไหมคะ
เอาไหม
เอา
สองตัวเลยเหรอ
อันนี้เอา ปลาริวกิวไหมพ่อ
เอาสองตัว
กี่ตัวจ้ะ
เท่ากันเหรอราคาทำไมตัวเล็กกว่ากัน
เท่ากัน มันจะตัวใหญ่จริงเขาขาย70นั่นน่ะ
อ้าวเหรอ
แล้วก็รวมกันเลยใส่ขายตัวเดียว แต่ช่วยไหม
ใส่ถ้วยค่ะ
ฮะใส่ด้วยเคยมากินเมื่อ20 ปีที่แล้วไม่รู้เจ้าเดิมหรือเปล่า
โอ้ 20 ปีจะป้าแก่แล้ว ปีที่แล้วเลยเหรอ
อ้าวเจ้าเดิมเหรอ
จำได้ว่าอยู่ มันเป็นอนามัยหรือเป็นอะไรเนาะสักอย่างนี่แหละนั่นแหละอนามัยจริงๆตั้งแต่ลูกไปเล็กจนเขาจบมหาลัย
ใช่อนามัย อนามัย
พอดีหลานเขามาบรรจุอยู่ที่อุตุไงก็เลยมา
ไม่ไปไหนหรอก
เจ้าเดิมใช่ไหมนี่
ก็จะเข้าลง
<laughs> รอเขาลง
หน้าเล็กใช่ไหม
ก็เล็ก
จำไม่ได้หรอกแต่รู้แต่ว่ามากินตรงเนี้ย
จำไม่ได้เลย ใช่ไหมคะ
จ้ะ
เขาบอกเขาขายอยู่นี่
ไม่ไปไหนหรอก
เออน่ะ
เออ
ไม่ไปไหนหรอกอยู่ตรงเนี้ย
ได้ที่แล้วนะเนาะ
คนขายอยู่ตรงนี้เนี่ย
เจ้าเก่า20 ปีเหรอ
20 ปี
เดี๋ยวมาอีกทีก็เรียบร้อยแล้วนะ
<laughs>
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
อันนี้67แล้ว
67อีก20 ปีโอ้โหยังอยู่
อยู่
เออ
ไม่ได้หรอก
อ้าวจะไปไหน
โรคประจำตัวเยอะเกิน
พอดูน้ำจิ้มก็ดิ
เออ
ดูนี่
ผสมไหมคะ
ผสมค่ะ
สมเลยครับ
น้ำจิ้มทองผสมพ่อดูพ่อ
อืม
ทำด้วยน้ำมะนาวนะ
เนี่ยต้องน้ำมะนาว ต้องเด็ดอย่างนี้แหละ20 ปียังจำรสชาติได้
ป้าเล็กเหรอป้าเล็กหน้า อนามัยเหรอให้หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามา หนึ่งสอง เอาบังหน้าด้วยนะ
ไม่เคยกินหนูกินก็กินอันหนึ่งได้ไหมอ่ะ
นั่นคืออะไรอ่ะ
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาหวาน
หวานดีคิวจ้ะ
ปลาริวกิวว่างั้น
อืม
ไม่ย่าใส่ถุงไว้นะมันแห้ง ปีกมันจะไปก่อนเลยเนี่ย
เออ
ปีกกระหนวดมันจะไป
ไปใกล้ๆกันค่ะนี่ค่ะนี่ต้องอย่างนี้ ถ่ายให้ป้าเล็กนิดหนึ่งขออนุญาตเขาจะได้จำได้
ป้าเล็กด้วย
ต้องถ่ายป้าเล็กด้วยนิดนึง
จำได้
ขออนุญาตแล้วเออ
มีร้านเดียวอยู่หน้าเนี้ย
เมื่อก่อนเราย้อมอยู่เลยนะผมเนี่ย
อ่า
แต่นี่ไม่ยอมแล้วปล่อยแล้ว
ครับ
จนจำไม่ได้นะบอกว่าใช่
จำไม่ได้หรอกว่าตรงไหน
คนที่เราเคยมากินป่ะวะพ่อ
จำได้แต่ว่าอยู่หน้าอนามัยร้านเนี้ย ลูกโตหมดแล้ว
มันเป็นจิตวิญญาณนะที่หยุดขายไม่ได้นะ
ใช่
จริงๆรวยแล้วแหละ
มีพอมีพอกิน
โอ้ยไม่ใช่พอมีพอกินอ่ะรวยเลยแหละ
มันไม่ถึงจะรวย
แต่เขาหยุดไม่ได้ไง
คนมันอยากทำอ่ะ
อยากทำอ่ะเนาะ ตราบใดที่ยังทำได้อ่ะอยากทำอ่ะ เงินน่ะเนาะ
หวาน
ปลาริวกิว
บาร์บีคิว
ปลาริวกิวหวาน
ทานเผ็ดได้ใช่นะ
ค่ะ
ผสมนะครับคุณป้า
เห็นไหม
คิดถึงเฟิร์นอะพ่อ เฟิร์นชอบกินไข่หมึกอะ กินอยู่กินอยู่นี่ก็ได้นะ เนี่ยกินอยู่นี่ก็ได้นะพ่อ
อืม
แล้วแต่ชอบค่ะ
อันนี้ขนุนหรือทุเรียน
อันนี้ขนุน อันนี้ทุเรียนอันนั้นทุเรียน200จ้ะ
200อันนี้เท่าไหร่นะ
150
เอาอันนี้ถุงเดียวไม่ต้องใส่ถุงก็ได้นะ
จ๋าที่เอาถุงได้ที่ไงอะคะ
คือกินเยอะไม่ได้หรอก
ให้ลองขนุนสัก50นะคะได้เป็น200นะคะคุณลูกค้า
เอาหมึกไข่อยู่ตรงไหนหมึก
ป้าแม่ เพิ่งกินไปคำเมื่อกี้เอง หนึ่งไม่ใช่
อืม
หอม
น้ำจิ้มแซ่บเจ้าเดิม20 ปีใช่ไหม
ก็ 20 ปี
มากินตั้งแต่20 ปีที่แล้ว
อืม
ตั้งแต่คนขายเป็นสาวเดี๋ยวนี้แก่แล้ว
เจ้าเดิม อร่อยเหมือนเดิม
เกือบจำไม่ได้อ่ะ ขายอยู่ตรงไหนนะพ่อ
ข้างไอ้อนามัยบ้านเพ
อนามัยบ้านเพใช่ไหม กินแต่20 ปีที่แล้วกลับมากินอีกรสชาติเหมือนเดิมอร่อย
อืม
คนขายจนแก่หมดแล้ว
อืมแล้วซดน้ำหน่อยดิ
นู่นขี้แตกทีนี้
อืม